เมนูง่ายๆทำได้ที่บ้าน วันนี้ขอเสนอเมนูมะม่วงน้ำจิ้มสูตรเมืองเลยค่ะ เมนูนี้ทำง่ายมากค่ะ วัตถุดิบหลักๆเลยก็จะมีน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา เสร็จแล้วก็บดบดบี้บี้ให้น้ำตาลปี๊บละลายค่ะ ตัดความหวานอีกนิดนึง ใส่น้ำตาลทรายลงไปค่ะ ตามด้วยพริกป่น ใครชอบเผ็ดก็จัดไปเลยจุกๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยข้าวคั่วค่ะ คั่วหอมๆเลย คนให้เข้ากัน และเคล็ดลับของอร่อยก็คือคนอร์อร่อยชัวร์สูตรใหม่อร่อยกว่าเดิม ปรุงอาหารได้หลากหลายมากกว่า 12 วิธี เห็นแล้วก็กลืนน้ำลายเลยค่ะ คนให้เข้ากัน ตามด้วยหอมแดงแล้วก็พริกสด เป็นอันเสร็จค่ะ เห็นไหมคะ ง่ายมากๆ ด้วยคนอร์อร่อยชัวร์นัวทุกจานค่ะคำนี้จัดไปจุกๆเลยค่ะ เห็นแล้วเปรี้ยวปาก อร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะคะสูตรนี้เลย